วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรันวัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคาหรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้วสำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเทพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ปีตั้งมาแล้วรอติดตามได้เลยนะ วันนี้ก็พอดีเป็นช่วงวันที่เราเก็บเรียบเรียงวัตถุมงคลที่บนร้านใหม่ต้องบอกเลยวัตถุมงคลเนี่ยดวงดีโคตรเพราะว่าเจอหรือมาจากโตอาจารย์แขก <laughs> เป็นวัตถุมงคลที่เก่ามากแล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่อยู่ตั้งแต่สำนักเก่าเลยสำนักแรกก็คือสำนักที่เมืองทองธานีสีสองตึกสีสองเนี่ยนะนะโอ้นั่นแรก,นนแรกเลย,เลยโอ้แห่งการที่เราขึ้นมาอยู่อยู่กรุงเทพก็น,นั่นคือครั้งแรก วัตถุมงคลที่สร้างเอาไว้แต่ปีห้าหนึ่งวะห้าหนึ่งอ่าปีห้าหนึ่งตอนนี้ปีห้าอห้าเก้าห้าเก้าแปดปี <7 S 2> ปอ,อันนี้เป็นเนื้อเป็นเนื้อเจ้าน้ําเงินชิ้นแรกเจ้าเป็นวัตถุมงคลที่ใช้เจ้าน้ําเงินอันนี้ใช่ชอันนี้คือเนื้อเจ้าน้ําเงินเลยจอนอันนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ําเงินล้วนๆเลยชิ้นแรกเราจะเห็นว่าบางองค์เป็นสีดําบางองค์เป็นสีขาวเจ้าผลก็คือที่สีขาวเนี่ยเกิดมาจากว่าพอเราตั้งเอาไว้ โดนากาขาก็จะค่อยๆกลับมาอ๋อมันจะกลับอ่าค่อยๆกลับมาส่วนองค์ที่เป็นสีดําคือหล่ออะไรไงก็เป็นแบบนั้นเลยอ๋อ oh, คือเก็บกันเป็นไ่โดนากาเปงไงเปอย่างนั้นเลยอันนี้นี่เป็นพระศิีวลีศิีวลีอ่าเป็นพระศิีวลีศิีวลีพ่อกระซับของพ่อ่รนเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีอืออันนี้ถือเป็นวัตถุมงคลที่ไฮไลท์มากนะเพราะสร้างแค่49อเองค์เองเพราะว่าที่ก้นเนี่ยอุดผงดวงแก้วพระศิีวลี ดวงแก้วพระวี็เรียกผงดวงแก้วพระศิวะรีครับแล้วก็ยังมีผงหลวงป่อทวดปี2497ี่เก้าผงเก่าอ่ามีแร่หลวงป่อทวดปี2497คือช่วงนั้นมีชนวนหมดสารอะไรที่เป็นทีเด็ดเอามาอุดหมดเลยเพราะฉะนั้นก็จะมีคนแค่45คนเท่านั้นที่จะได้พระศิวลลีโภกกระรัพ์รับทรัพ์รุ่นแรกของพ่อท่งเขียววัดห้วยเงาะเนื้อโลหะเจ้า้ําเงินบริสุทธิ์ด้วยนะ ก็คือเป็นเนื้อโลหะจ้านําเงินที่ไม่ผสมอะไรเลยไม่ผสมเลย,ช<ว>ยใช่เป็นเนื้อเจ้า้ําเงินล้วนๆที่ไม่ผสมอะไรเลยและเป็นวัตถุมงคลเพียงชิ้นเดียวนะที่สร้างจากเนื้อเจ้าน้ำเงินล้วน<อ>คุณวิเศษของเนื้อโลหะเจ้า้ังเงินก็คือเกี่ยวกับเรื่องพกติดตัวนี่เงินทองโชคลาภ<ร>โดยตรงเลยครับอ,อันดับที่สองก็คือเสริมเรื่องอำนาจวาสนาครับอดาวหนุนดวง ระดับที่สามเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องบริวารส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาของคนเป็นส่วนมากคือเรื่องบริวารให้โทษครับลูกน้องมีแต่เรื่องลูกน้องสร้างเรื่องลูกน้องทําอะไรไม่ถูกใจตัวเราเนี่ยครับอันนี้เป็นเนื้อโลหาจาะจ้าทั้งเงินล้วนที่โคตรของปามหายากเพราะสร้างแค่สี่สิบเก้าเองผมถามเลยอาจารย์พะศิวลินเนี่ยแตกต่างกับพะศสิวีลีิแพ้ยังไงกัน อันนี้มันเป็นวิชาสายใต้อันนี้สายใต้เป็นวิชาสายใต้นนสร้ววา,างโดยเนี้เราขาจานต้ําเงินซิวลีขี่แพะเป็นวิชาของสายไทยใหญ่สังเกตดูเราเราจะชอบอะไรที่เป็นโชคลาภสิวลีเนี่ยเป็นเทพแห่งโชคลาภเป็นอรหันต์แห่งโชคลาภอยู่แล้วครับครูบาอาจารย์ทุกรุ่นทุกยุคสมัยก็สร้างสิวลีถ้าเรื่องโชคลาภไม่มีอะไรชนะสิวลีครับแต่พอเป็นไทยใหญ่ปุ๊บสิวลีขี่แพะไง เพิ่ม,มแพ้เข้ามาไม่พมแพ้เ<อ>ท่โชคร่ายปาไม่แพ้แล้วก็หลายคนถามว่าแล้วพุทธคุณอันไหนดีกว่ากันบอกเลยไม่มันไม่มีอะไรไปวัดได้มันอยู่ที่เราชอบอืว่าเราจะชอบสิวลีขี่แพ้หรือสิวลีสายใต้อันนี้อแต่อันนี้เป็นสิวลีปางเดินทุดงสายใต้คือเดินเข้าป่าที่ว่าไม่มีที่ไม่มีใครใส่อาหารแม่เอาพระสิวลีไปก็คือ ของกินล้นหลามเลยม,มีแต่คนมาทําบุญตักบาทใส่บารเขาก็เลยเชื่อว่าพระศิีวลีเนี่ยเป็นเลิศแห่งเรื่องลากสการะเงินทองแต่อันนี้คือเนื้อเจ้าําเงินเนื้อแรกบริสุทธิ์เลยบริสุทธิ์เลยงดวงแก้วพระศิวลีผสมหนุ่มทวดสองสี่เก้าเจ็ดแล้วก็มีแร่ปรทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดมีแร่เหล็กไหลย,ยุคนู้นอะ่ะมีแร่เหล็กไหลด้วยมีใส่แร่เหล็กไหลประมาณห้าหกอย่างใส่ลงไปอุ้อที่อุที่ตูนะ อทแต่ใครได้ไปเนี่ยมันจะเป็นไฮไลท์ตรงที่มันสร้างน้อยมากมีแค่หนึ่งในสิบเก้าองค์มันอยู่ในหนึ่งของคอลเลกชันเนื้อจ้าน้าเงินหนึ่งในคอลเลกชันใช่ก็คือเนื้อโลหะสังเกตดูเราทําเนื้อเราจะไม่สร้างเนื้อเงินบริสุทธิ์อืส่วนใหญ่เราจะทําแต่เนื้อจ้าน้าเงินเพราะเนื้อเงินมันไม่มีอะไรเนื้อเงินจา้วเป็นเนื้อจ้าน้าเงินมันมีชนวนมวลสารล้วนๆไงเพราะฉะนั้นเนื้อจ้าน้าเงินมันจะดีกว่า แล้วก็สังเกตูวัตถุมงคลเราที่แพงรองจากทองคําก็คือเนื้อจ้าวน้าเงินอ่าใช่เพราะว่ากรรมวิธีการสร้างเนื้อจ้าวน้เงินมันซับซ้อนยุ่งยากและซับซ้อนมากแล้วก็พุทธคุณของเนื้อจ้าวน้าเงินเนี่ยมันมันหาอะไรลงไปเปียบยากคือยุ่งยากกว่าไงยุ่งยากแล้วก็พุทธคุณมันรุนแรงแล้วก็หาคนที่มีเนื้อจ้าน้เงินจริงๆมาสร้างวัตถุมงคลปัจจุบันยังไม่เห็นใครสั้าคนเลยเออใช่ยังไม่เห็นใครทําเลยสร้าคนพี่แจคุยว่าเนื้อจ้าวน้าเงินแต่ ไม่สามารถบอกที่มาที่ไปของเนื้อโลหะจารนังเงินได้ใช่แต่โลหะจารนังเงินเราเนี่ยรับตกทอดมาจากจานสีเงินวัดดาศลาพัทลุงจานวนเยอะเลยก็ใส่เขาอ้อเหมือนกันก็เป็นเนื้อโลหะจารนังเงินตําราตาตำราวิชาสส่เขาอ้อมเพราะฉะนั้นนี่ถ้าถ้าถามว่าวิชาโชคลาบสีวลีแดนใต้ก็ต้องอันเนี้ยก็สีวลีรับรับเพิ่มรั์ของพ่อท่านเขียวรุ่นเนี้ยอันนี้คือพ่อท่านเขียวปกเสกให้ คนเดียวคนเดียวเลยคนอื่นเสกเลยพ่อท่านเขียวพุทธาิเสกคนเดียวหกเสกเดียวเลยหกปีโอ้หอยู่กับพ่อท่านเขียวหกปีตั้งแต่ปีห้าหนึ่งอหจนถึงปีห้าเจ็ดเราถึงเบลกลับมาโอ้โหอยู่ที่หัวนอนท่านตลอดอยู่หัวนอนปีหัวนอนเลยใช่เพราะว่าท่านจะทําทําวัดส่วนบนไหว้พระปุกเสกพระอยู่ตรงนี้แหละอันนี้อยู่ที่ท่านหกปีโอ้โหตั้งเลยอ่ะลุยทีตายไปลื้อกุติท่านอ่ะ จะเจอออกมาเอาอยู่นี่นี่หว่าแล้วเราก็โชวดี่เหมือนกันเป็นลื้อแล้วก็เนี่ยที่เจอมาอจอันนี้ก็เป็นดวงดีของสมาชิกในรายการไปลื้อวัตถุมงคลที่ร้านเครื่องมีตังชั้นสองเพื่อจะมาเลียงแล้วเจอเรียบร้อยเลยก็พอดีรับพอเจอพุกจานสิวลีเด๋ก็เลยล่าฟังโอ้อาจารย์ในรายการเลยรองมันมีน้อยก็ไม่เป็นไรก็ไม่แค่นี้ราจารที่เห็นเพจเนี่ยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ